อันนี้นะครับ นี่คือตัว Na Perm Na Perm หน้าตาเป็นไง Na Perm หน้าตาเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นชิ้นคู่มันคล้ายๆตัว N B Perm เลยมันจะเป็นตัวชิ้นคู่นะครับแต่ว่ามันจะสลับกับ N B คือ N B เนี่ยเอ่อมันจะมีชิ้นคู่ทั้งทั้งสี่ด้านเนาะแล้วจะมีตัว dot เราจะเห็นเป็นมันเป็น dot อยู่ อยู่หน้าอยู่จุดหนึ่งอันนั้นอยู่ฝั่งขวาอันนี้เนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับชิ้นคู่มันจะเริ่มที่ฝั่งซ้ายเป็นคู่อย่างนี้ คู่อย่างนี้เห็นไหมทุกคน เป็นคู่ เป็นคู่อย่างนี้ นะเราหันตรงๆเนี่ยเราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่ามันมีเป็นชิ้น เหมือนกังหันลม อย่างนี้เลยครับถ้าเจอสูตร N A ทำยังไง N A ทำตามสูตรนี้ได้เลยนะครับทุกคน สูตรที่ยาวมากมาเป็น R U R prime U R U R prime F prime R U R prime U prime R prime F R ทู U prime R prime U ทู R U prime แล้วก็ R prime ง่าย ง่ายนะทุกคนแต่เล่นพลาดทีหลุดโลกเลยนะ เป็นเป็น move ที่ง่ายแล้วกันมันเป็น move ที่ง่ายแต่มันเยอะ move ที่ง่ายแต่มันเยอะ นะซึ่งถ้า move ที่ง่ายแต่มันเยอะเนี่ยแล้วเราโลกเราเล่นพลาดนะตอนที่เราเล่น สูตรแตกสูตรแตก นะแล้วอ่ะเดี๋ยวผมทวนสูตรให้อีกรอบหนึ่งนะครับตัว N A Perm นะ